สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Worldyssey นะครับ กับช่วงใหม่ของเรา ThaiLanDed พาเก็ตของเด็ดของแดนไทยนะครับผมเหตุที่มีช่วงนี้งอกขึ้นมาเนี่ยก็เพราะว่ามันมีโควิดอะเนอะเราก็ไม่ได้ออกนอกประเทศกัน เราก็เที่ยวกันในประเทศนี่แหละเพราะว่าเมืองไทยเราอะก็มีของเด็ดเหมือนกัน และอีกสาเหตุหนึ่งก็เพราะว่าถ้าตามมาตลอดเนี่ยก็จะรู้ว่าซิกเซนนะไม่ใช่สายเที่ยวตั้งแต่แรกนะครับผมกลายเป็นสายเที่ยวทีนึงเนี่ยก็คือตอนออกนอกประเทศเลย เพราะฉะนั้นก่อนหน้านี้แทบไม่ได้เที่ยวในประเทศกันเลยสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะไปที่ราชบุรีนะครับบ้านเกิดของเราเอง แล้วถามว่ารู้ไหมว่ามีที่เที่ยวที่ไหนบ้าง ไม่รู้เลยครับผม วันนี้เรามีสารถียานยนต์ของเรานะครับ เราก็จะเดินทางกันสะดวกหน่อยนะครับ เราจะไปกับพี่แบท
แบดมินตันครับ
สำหรับไฮไลท์ของทริปนี้นะครับ เราจะไปกันที่อำเภอบ้านคานะครับผมไปชมสถานที่ที่เขาขนานนามว่าเป็นฟูจิแห่งราชบุรี จะเป็นไงนั้นก็ไปเปิด map ใหม่กันเลย
แต่ก่อนที่เราจะไปกันที่บ้านคานั้น เราขอแวะเติมพลังงานกันที่เมืองราชบุรีก่อน กับร้านก๋วยเตี๋ยวไข่ชื่อดังที่ใครมาก็ต้องแวะ ก๋วยเตี๋ยวไข่คุณแหม่มใจกลางเมืองราชบุรี
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวไข่กันแล้วนะครับผมมาทีนี่คือต้องสั่งเบิ้ลตลอดนะครับพาคุณพ่อมาทานข้าวด้วย
สวัสดีครับ
ที่นี่เปิดมา ห้าสิบ กว่าปีได้แล้วครับ ช่วยเล่าให้หน่อยครับว่าเมื่อก่อนเป็นยังไงบ้าง
เป็นร้านที่เขามาตั้งใหม่นะครับ แต่ตั้งได้เป็นสิบกว่าปีแล้ว เดิมก็อยู่หน้าวัดเขาวัง เป็นร้านเก่าแก่ ร้านก๋วยเตี๋ยวไข่เป็นร้านที่ขึ้นชื่อในจังหวัดราชบุรีนะฮะ ในอำเภอเมืองเลย เจ้าของก็คือพี่แหม่มกินกันมาตั้งแต่เด็กๆฮะ จนวันนี้ร้านจะเต็มตลอด โดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์ข้าวแกงเขาก็อร่อยนะครับ
ครับผม
ครับ
ตอนเช้านี่มาซื้อกินประจำเลยครับผมจากที่ตอนแรกบอกว่าไม่ค่อยรู้ที่เที่ยวในราชบุรีเพราะไม่ค่อยได้เที่ยวเนี่ยแต่ว่าถ้าถามว่าทำไมถึงรู้ที่นี่ก็คือ มันอยู่ใกล้บ้านนะครับ ถ้าไม่รู้นี่ก็คือแย่แล้วนะครับผม
จบของคาวก็ตามด้วยของหวานกันต่อนะครับ กับร้านคาเฟ่เล็กๆที่อยู่ใกล้ๆกัน ฝั่งตรงข้ามมุมถนนนี่เอง
คุยกันเก่งมาก คุยเก่งกว่าลูกแท้ๆคุยกับพ่ออีก
และนี่ก็คือร้านของหวานของเรากับร้านชื่นใจ อยู่ตรงถนนแม้นลำลึก ติดกับวงเวียนหน้าโรงพยาบาลราชบุรี เดินไม่ไกลจากร้านก๋วยเตี๋ยวไข่เลย เป็นร้านไซส์เล็กน่ารัก ตกแต่งด้วยธีมจีนหน่อยๆ ด้านหน้าจะมีหัวแปะยิ้มให้ใส่ถ่ายรูปกันด้วยนะ มาตากแอร์เย็นๆด้านในกันบ้าง นอกจากหิ้งกับปฏิทินที่ทำให้นึกถึงบ้านอากงอาม่าในตลาดแล้วเนี่ย รูปที่ใช้ตกแต่งร้านก็จะออกแนวย้อนยุคหน่อยนะครับ มีรูปป้ายโรงหนังราชบุรีรามาสมัยยังไม่ทุบทิ้งด้วย เหมือนเป็นการบอกเล่าเรื่องราวในเมืองราชบุรี พอพ่อเห็นแล้วก็ชวนระลึกถึงความหลังเลย และนี่คือของหวานของพวกเรา ตอนแรกเรานึกว่าจะมีแต่ขนมไทยล้วนๆซะอีก แต่น้ำแข็งใสที่เขาใช้เนี่ยมันเป็นบิงซูแหละ ทำขนาดมาพอดีสำหรับหนึ่งคนด้วย เพียงแต่ท็อปปิ้งของร้านเขาสามารถใส่พวกบัวลอย แปะก๊วย เต้าหวย ลูกเดือยลงไปได้ด้วย ใครอยากกินบิงซู แต่อยากพาอากงอาม่ามานั่งด้วย ร้านนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ตลาดนะครับผม พอดีพี่เขาสนใจว่าศาลแขวง มันดูวินเทจดี ก็เลยแวะถ่ายกัน
มันเหมือนแบบคุกไก่ไม่ใช่
ตรงนี้ก็จะเป็นตลาดนะครับ ก็จะมีแบบพวกร้านอาหารแล้วก็ของกิน ตรงนี้เขาเรียกว่าสนามหญ้า เพราะว่าเมื่อก่อนอ่ะ มันก็จะเป็นสนามหญ้า แล้วก็เดินไปตรงนู้นอีกหน่อยก็จะมีตลาดโคยกีเป็นถนนคนเดินนะครับ ริมน้ำตรงนี้เมื่อก่อนก็ไม่มีทางเดินเยอะอย่างนี้นะ แต่ว่านี่เขารีโนเวทใหม่ ล่าสุดก็กำลังจะทำใหม่อีกแล้ว ก็ช่วงเทศกาลอย่างลอยกระทงอะไรเงี้ยเขาก็จะปิดถนนหมดเลย แล้วก็คนก็จะเยอะมากคึกคักมากเลย
เอาล่ะ ได้เวลาออกเดินทางกันต่อแล้ว ไหนๆมาแถวนี้แล้วก็ขอแวะแลนด์มาร์กอีกที่สักหน่อยแล้วกัน เป็นอีกหนึ่งที่ที่คนนิยมมากัน แถมยังเดินทางสะดวกด้วย ห่างจากตัวเมืองแค่ แปด กิโลเอง นั่นคือ อุทยานหินเขางู
ตอนนี้เราอยู่กันที่อุทยานหินเขางูนะครับ น่าเมือกมาก <laughs> ที่นี่เป็นแหล่งระเบิดหินแล้วก็ผลิตหินที่สำคัญของบ้านเรานะครับผม แต่ว่าหลังจากนั้นอ่ะมันก็เริ่มทรุดโทรมประกอบกับที่เนี่ยมันมีศาสนสถานที่สำคัญ แล้วก็เริ่มกลายเป็นที่ชุมชน สุดท้ายเขาก็เลยเลิกทำไปนะครับผม
แล้วก็กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
เริ่มทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยว เริ่มสร้างสะพานอะไรพวกนี้แบบที่เห็นเมื่อกี้เนาะ จนแบบเริ่มมีคนนิยมมาเที่ยวกัน
ทะเลถลายกันมาพอแล้ว ได้เวลาเดินทางสู่ไฮไลท์ของเราแล้วล่ะ มุ่งสู่อำเภอบ้านคากันเลย ที่พักยอดฮิตสำหรับการมาดูฟูจิเมืองโอ่งนะครับ ก็ต้องที่นี่เลย มหาดไทยธารา ที่พักจะหันหน้าตรงเข้าหาภูเขาพอดี มีวิวต้นสนสวยๆด้วย มโนว่าเที่ยวนอกได้อยู่เหมือนกันนะเนี่ย ที่นี่เราสามารถนำเต็นท์มากางได้นะครับ เสียคนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหรือถ้าใครไม่ได้เอามาทางที่พักก็มีเต็นท์ ผ้าห่ม เตาปิ้ง และอุปกรณ์อื่นๆให้เช่าได้นะครับ แต่วันนี้พวกเราไม่ได้มากางเต็นท์กันนะครับ พวกเราเลือกพักกันในตึกแทน ห้องพักก็จะหน้าตาแบบนี้ เอาล่ะ ก่อนที่พระอาทิตย์จะลับขอบฟ้า ออกไปสูดอากาศชมวิวกันซะหน่อยดีกว่า ตรงนี้คืออ่างเก็บน้ำห้วยท่าเคยนะครับ จริงๆด้านล่างจะมีทุ่งหญ้าและมีม้าด้วยแหละ แต่ช่วงที่เราไปเนี่ยน้ำเยอะ เขาเลยต้องเอาม้าไปไว้ที่อื่นแทน <laughs> ทางรีสอร์ทเนี่ยมีเรือคายักแล้วก็ paddle board ให้ยืมด้วยนะ ฟรีไม่คิดค่าบริการ ก็ไปพายเรือเล่นกันซะหน่อยนะครับ ตกกลางคืนก็จะมีบาร์เล็กๆ สามารถนั่ง drink กันได้นะครับ แต่คืนนี้พวกเรามีโปรแกรมอื่นรออยู่ที่ห้องแล้ว สามารถสั่งเสิร์ฟตรงได้ถึงห้องเลย คือนี่ หมูกระทะ เป็นโปรแกรมสุดท้ายให้อิ่มท้องสำหรับวันนี้นะครับ หรือถ้าใครอยากสั่งเป็นอาหารจานเดียว เขาก็มีเมนูให้เหมือนกันนะ
คือตอนนี้อากาศข้างนอกเริ่มเย็นแล้วนะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะตื่นแต่เช้าไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกัน แล้วก็กะจะพายเรือไปดูพระอาทิตย์สวยๆนะครับผมกลางน้ำนะครับ ที่นี่มีเรือคายักอยู่แค่สามลำ แล้วก็ paddle board อีกสอง ไม่ก็ไม่รู้พรุ่งนี้จะมีการตบตีแย่งชิงคิวกันหรือเปล่า ไปรอดูพรุ่งนี้กัน บ๊ายบาย